ปฏิเสธไปได้ว่าเรื่องการเดินหน้าจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เป็นความหวังของประชาชนจำนวนไม่น้อยนะคะจนถูกบรรจุไว้ในสัญญาหรือว่า MOA ของรัฐบาลระหว่างภูมิใจไทยและฝ่ายค้านอย่างพรรคประชาชนก็ลั่นวาจาว่าต้องมีการทำภายใน 4 เดือนสำหรับประชามติดังนั้นการแถลงนโยบายรอบนี้ของรัฐบาลจึงจำเป็นและน่าจับตาอย่างมากค่ะว่าจะมีเนื้อหาสัดส่วนใดบ้างที่จะเกี่ยวเนื่องกับการจัดทำประชามติและการทำร่างรัฐธรรมนูญนะคะทีมงานฟังเสียงประเทศไทยของไทย PBS แล้วก็ทีมห้องทดลองปัญญารวมหมู่ภาคีเครือข่ายภาคพลเมืองเราไปเก็บข้อมูลสำรวจความคิดเห็นของประชาชนเรื่องหน้าตารัฐธรรมนูญที่ประชาชนอยากเห็นเป็นอย่างไร ได้คำสำคัญมาเป็น word cloud หรือว่าเป็นกลุ่มคำที่ประชาชนให้ความสนใจนะคะ กลุ่มที่ตอบแบบสอบถามระบุว่ารัฐธรรมนูญใหม่ที่คนอยากเห็น ก็คือต้องมีคำว่าเพื่อประชาชนลองดูกราฟิกภาพต่อไปนะคะรัฐธรรมนูญใหม่ที่คนอยากเห็นเป็นรัฐธรรมนูญต้องทำเพื่อประชาชนค่ะเป็นรัฐธรรมนูญที่มีส่วนร่วมตามมาด้วยคำว่าคนเท่ากันไม่ซับซ้อนมีความยุติธรรมตรวจสอบได้คำใหญ่ๆบนหน้าจอคือคำที่มีคนตอบเข้ามาเยอะนะคะคุณผู้ชมดังนั้นกลุ่มคำตรงนั้นจะมีขนาดใหญ่กว่าคำอื่นๆนี่เป็นใจความสำคัญที่ประชาชนกลุ่มที่ตอบแบบสอบถามต้องการอยากเห็นรัฐธรรมนูญใหม่ในฝันของพวกเขาค่ะในส่วนของการแก้ไขรัฐธรรมนูญเราไปจัดทำเวทีร่วมกับสมาชิกวุฒิสภามีความเห็นจากกลุ่มตัวอย่างที่ตอบแบบสอบถามพบว่า 92% ต้องการแก้ทั้งฉบับค่ะ 6% อยากจะแก้แต่ยกเว้นหมวด 1 และหมวด 2 อีก 2% บอกมีความเห็นว่าแก้เพียงบางมาตราก็สามารถไปต่อได้ นอกจากนี้ยังมีการพูดถึงรูปแบบของการแก้รัฐธรรมนูญพูดถึงรูปแบบของหัวใจสำคัญที่ต้องบรรจุไว้ในรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นะคะอันดับหนึ่งกลุ่มที่ตอบแบบสอบถามบอกว่าเรื่องสำคัญที่อยากจะให้มีการปรับเปลี่ยนและเพิ่มสิทธิ์ก็คือสิทธิเสรีภาพและการคุ้มครองศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ 66% ค่ะอันดับที่ 2 คือเรื่องความโปร่งใสตรวจสอบได้ของอำนาจรัฐ 40% อันนี้ประชาชนต้องการอันดับที่ 3 คือเรื่องการกระจายอำนาจสู่ท้องถิ่น 32% และยังมีเรื่องอื่นๆนะคะรวมถึงเรื่องของเสถียรภาพรัฐบาลและการป้องกันการปราบปรามทุจริตด้วยอยู่ในลำดับที่ 4-5 ต่อไป เมื่อดูเส้นทางรัฐธรรมนูญใหม่ตรงนี้ยังคงไกลค่ะคุณผู้ชมดังนั้นชวนคุณผู้ชมยังคงร่วมแสดงความคิดเห็นกับไทย PBS ได้ผ่านการสแกน QR Code ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอเข้าไปตอบแบบสอบถามที่เกี่ยวเนื่องกับรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ซึ่งจริงๆแล้วด้านหนึ่งก็เกี่ยวเนื่องกับเศรษฐกิจปากท้องคุณภาพชีวิตของประชาชนด้วยค่ะ